ยินดีต้อนรับสู่สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับผมอากาศเย็นสบายๆใน ฤดูหนาวแต่ไม่ได้หนาวมากครับผม เชียงใหม่ก็พร้อมลุยงานต่อครับผมลุยงานต่อ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อน บรรยากาศยามเช้าตอนรถไฟ มาถึงที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ มีทั้งคนมาถึงมีทั้งคนลงหมายถึงลงกรุงเทพนะครับผม สถานีปลายทางรถไฟจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะเยอะเต็มครับผม เต็มเลยนะ บนรถไฟขบวนเมื่อคืนเนี่ย กำลังเดินออกจากสถานีครับผม โน่นนะ ทีมงานก็เดินตามหลังมาครับผม แล้วมาดูซิว่าคนขับรถอยู่ตรงไหนเอ่ย ก็จะมีคนขับรถมารอพวกเรา นี่ก็ โหล นี่มารอเป็นคนขับรถหรือเปล่า คนขับรถทำไมหน้าตาไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายวันนี้หนูวันเดียว
ไปเดินหาคน ขับอยู่ครับผม ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่ พอดีเมื่อกี้ลงรถไฟมาก็อาบน้ำก่อน สัญลักษณ์ของเชียงใหม่รถ
พี่เจเน็ต พี่เจเน็ตไปกับรถแดง
มารับลูก
ให้พี่เขาจัดกระเป๋าดีๆจริงๆถ้าจัดกระเป๋าดีๆใส่ได้อยู่
ใช้บริการ
<laughs> ใช้บริการลุงเขาหน่อย
ขนกระเป๋ากับลุง
เดี๋ยวหนูตามลุงไป
นั่งรถไฟนั่งรถสองแถวแดง
ลุงนำหนูไปนะ ลุงนำหนูไปเลย
นำหรือตาม
ลุงนำเพราะว่าลุงบอกว่ามาทางนี้มันจะเป็นไอ้รถติดแล้วก็จะเป็นเวที่มันไปลำ
พอดีกระเป๋าใส่รถตู้ไม่หมดก็เลยต้อง ย้ายกระเป๋าบางส่วนมาใส่รถสองแถวแดง นั่งสองแถวแดงถ้าเพื่อนๆหรือว่าทุกคนเดินทางมาเชียงใหม่อยากจะใช้บริการสองแถวแดงเนี่ยเรียกได้ วิ่งเหมือนแท็กซี่ในกรุงเทพนั่นแหละครับผมวิ่ง โบกมือได้เลยไม่ต้องไปที่สถานี ไม่ต้องไปสถานีเหมือนรถเมล์ต้องไปที่สถานี มาส่งแขกเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหฮารุฮารามากเลยโรงแรม ส่งลูกทัวร์เดี๋ยวกลับไปทำทัวร์ต่อพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าแล้วไปทัวร์ต่อครับ โอ้